มันหายแล้ว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
ไอ้จิ๊บโซ่เข้ามาทำไม
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็จะเปิดตัวกันที่เปเปอร์หน้าย่นนะคะเปเปอร์หน้าย่นอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวใบด่างนะคะอ๋อขออภัยค่ะกระถางละแปดสิบบาทค่ะอันนี้ก็แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ แปดสิบบาทแล้วก็ออมชมพูนะคะออมชมพู ออมชมพู ออมชมพูอยู่ที่ อ่ากระถางละ แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ บีโกเนียค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ะอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะส่วนกุหลาบหินค่ะกุหลาบหินห้าสิบบาทนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับฤาษีผสมนะคะฤาษีผสมแปดสิบบาทนะคะในกระถางแปดนิ้วนะคะอ่ะอันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะในกระถางแปดนิ้วนะคะ ลายนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาทค่ะ แล้วก็ส่วนในกระถางห้านิ้วนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ ส่วนเกศมณีสีทองนะคะเกศมณีสีทองอันนี้อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยบาทนะคะมีว่างอยู่สองต้นนะคะมีว่างอยู่สองต้น แล้วก็สำหรับ หยิบเงินหยิบทองนะคะหยิบเงินหยิบทองอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอันนี้เพชรพลอยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ในกระถางที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วน ต้นนี้นะคะต้นนี้นะคะดาบทับทิมนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหรือว่าดาบตะกั่วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนต้นนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับอ่า ต้นนี้นะคะ อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะก็ใบไม้นะคะร่วงใส่เพราะว่าหลานอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ส่วน คาซูราดูดซับนะคะ หรือว่าใบเงินนะคะห้าสิบบาทนะคะอันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะแล้วก็ส่วนไม้ในกระถางดินเผานะคะอันนี้ก็ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะอะโลเวล่านะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับอะโลเวล่านะคะคาซูล่าค่ะแปดสิบบาทนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวใบด่างนะคะก็แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็น อ่านิ้วทองคลีสนะคะห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะส่วน ขี้ปลาวาฬนะคะขี้ปลาวาฬอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะถอดกระถางส่งนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทแม่ค้าให้ไป ทั้งกระถางดินเผาเลยนะคะ เอ๊ะส่งได้ไหมเนาะ ไม่แน่ใจขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านแล้วกันนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านแล้วกันอันนี้ห้าสิบบาทนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ ส่วน ต้นนี้นะคะต้นนี้อันนี้นะคะขนแกะนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ส่งได้นะคะแล้วก็สำหรับคลีสนะคะคลีสตัวนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าคลีสอะไรนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ส่งได้นะคะแล้วก็ในกระถางดินเผาแม่ค้าก็ให้ราคาเดียวกันนะคะอันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับอ่ะ นี่นะคะไม้อ่ะ มันก็จะมีอ่ะต้นข้าวหรือว่าต้นหญ้าขึ้นนะคะเพราะว่าแม่ค้าผสมแกบดิบเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีต้นข้าวขึ้นมาด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สำหรับอ่าอันนี้นะคะ หยกนะคะหยกน้ำโชคหัวสีม่วงนะคะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะกุหลาบหินค่ะกุหลาบหินหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะห้าสิบบาทนะคะอันนี้ห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะส่วนต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะกำลังเป็นดอกเลยนะคะอันนี้ห้าสิบบาทเศรษฐีพันล้านห้าสิบบาทนะคะกุหลาบหินห้าสิบบาทค่ะอันนี้แม่ค้าให้ไปสองต้นเลยนะคะห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็สำหรับอ่ายูโฟเบียนะคะยูโฟเบียแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาทนะคะแล้วก็สำหรับอ่า มะพร้าวทะเลทรายนี่ มะพร้าวทะเลทรายนะคะห้าสิบบาทนะคะก็คือหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ มะพร้าวทะเลทรายห้าสิบบาทนะคะกำลังเป็นดอกนะคะ ส่วนโป๊ยเซียนค่ะโป๊ยเซียนอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอยู่ที่แปดสิบบาทข้างล่างนะคะอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อ่าอันนี้รับหน้าร้านนะคะอันนี้จะเป็น หางสิงโบราณนะคะดอกสีชมพูนะคะ สีสวยอย่างนี้เลยค่ะแม่ค้าให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะสำหรับหางสิงโบราณนะคะแล้วก็อ่ะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะแล้วก็กุหลาบหินต้นนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะดอกน้องกำลังมาเลยค่ะแล้วก็สำหรับกุหลาบหินลายนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะส่วนอ่ะเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านพร้อมลูกๆของเขานะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแล้วก็ส่วนต้นนี้อยู่ที่ห้าอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะอันนี้แม่ค้า อ๋อขออภัยค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะแม่ค้าขอเปลี่ยนกระถางนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็สำหรับไม้ในกระถางดินเผานะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะอันนี้โป่งฟ้านะคะโป่งฟ้าโป่งฟ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะแล้วก็ส่วนเบอร์เบิลมาร์กนะคะเบอร์เบิลมาร์กเบอร์เบิลมาร์กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับหน้าร้านนะคะแล้วก็สำหรับ ไอวี่นะคะไอวี่ อุ้ยน้ำต่ำ สำหรับไหนล่ะ อ่ะสำหรับไอวี่นะคะไอวี่อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะไอวี่อยู่ที่แปดสิบบาท ม้าลายด่างขาวค่ะห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทส่วนในนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อม ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะแล้วก็สำหรับอ่ะ ไม้ ไม้ในกระถางสี่นิ้วนะคะอันนี้ข้าวตอกพระร่วงนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอ่ะบิโกเนียต้นนี้อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะลิ้นมังกรเจดีนะคะขอบทอง บีโกเนียต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะดอกสีชมพูนะคะ สำหรับท่านใดที่สะสมบีโกเนียแปลกๆนะคะ แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ วาสนาเลื้อยค่ะวาสนาเลื้อยอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะ ลัคกี้นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทแล้วก็ต้นนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วน ผีเสื้อนะคะผีเสื้อผีเสื้ออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะวาสนาอ่าวิกตอเรียนะคะติดจองนะคะ เอฟ ซี ติดจองแต่มีว่างหนึ่งกระถางนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจมีว่างแค่หนึ่งกระถางนะคะสำหรับวาสนาวิกตอเรียนะคะแต่แต่สองกระถางนี้ติดจองแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ ลิ้นมังกรนะคะลิ้นมังกรอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวลายนะคะตัวลายขอบทองนะคะตัวใบลายขอบทองนะคะอ่ะแม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพร้อมลูกเลยนะคะพร้อมลูกเต็มเลยนะคะเนี่ยลูกๆเขาเต็มเลยนะคะอันนี้ก็จะมีแม่หนึ่งต้นหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกนะคะสี่ลูกแล้วก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดรับนะคะแม่ค้าจะเลือกอันที่มีลูกเยอะที่สุดให้ เอฟ ซี เลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวตัวลายนะคะตัวลายตัวลายขอบทองสวยมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับไม้เล็กๆนะคะ กระถางอ่าสองนิ้ว น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ขนนกขาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ บางตัวแม่ค้าก็ไม่ทราบชื่อนะคะ ก็อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งรูปเข้ามานะคะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์แม่ค้าเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นขนนกเหลืองนะคะ ขนนกเหลืองนะคะอ่า บางต้นนะคะ ดอกก็จะเป็นสีบานเย็นเข้มเลยนะคะ บางต้นก็จะเป็นดอกชมพูโอรสนะคะ ชมพูโอรส อันนี้ก็จะเป็นหนามเหี่ยวนะคะ อันนี้หนามสวยมากเลยนะคะ หนามสวยมากเลย นี่นะคะ สำหรับอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือหนักมากเลยนะคะ อันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ อยู่ที่กระถางละห้าร้อยบาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ขอ อ่า เอฟ ซี นะคะ แคปหน้าจอมานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับกุหลาบหินนะคะ กุหลาบหิน กุหลาบหินกระถางนี้นะคะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าแยกน้องเป็นต้นเดี่ยวนะคะ น้องจะ ต้นใหญ่แล้วก็ฟอร์มใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็คือน้องเป็นฟอร์มกอนะคะ น้องเป็นฟอร์มกอ อ่าแม่ค้าให้ที่ อันนี้ขอ เอฟ ซี ส่งได้ไหมเนาะ แม่ค้าก็ไม่น่าจะส่งได้นะคะ ไม่น่าจะส่งได้ อันนี้ก็ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็ส่วนในกระถางเล็กนะคะ อันนี้เป็นลูกเขานะคะ อันนี้ก็อ่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าส่งให้ได้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าขอเอาหินออกนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้รับแสงนะคะ สีขอบเขาก็จะชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องกำลังติดดอกเลยนะคะ คนละตัวกันนะคะ คนละตัวกับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างหาง่ายนะคะสำหรับตัวนี้ แต่สำหรับตัวนี้ก็คือสวยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับอากาเว่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มแม่สำหรับโชว์นะคะอ่าข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทถอดส่งนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามีฟอร์มเล็กขายนะคะ ค่ะสำหรับอ่าฟอร์มเล็กนะคะก็จะมีอยู่สองกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ะอันนี้ก็ขอถอดส่งนะคะ อันนี้ก็คือฟอร์มเล็กเขานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะอ่า เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกเจ็ด ห้าเก้าสามสาม นะคะอ่ามีตัวไหนที่ลูกค้าชอบนอกเหนือจากที่แม่ค้านำเสนอไปนะคะ ก็แคปหน้าจอมาแล้วก็สอบถามแม่ค้าเข้ามาได้นะคะสำหรับอ่า อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ